หึทำไมมันติดอ่ะอ๋อโอเค
ลองมันปักมือ
อ๋อยังไงเอาตรงเอาตรงนี้ด้วย
เราไม่ต้องการเสียงหรอกเราเอาซาวด์ดนตรี
ขอดูหน้าหนอนชัดๆหน่อย
นอนเลยไส้เดือนครับ
ดูถังหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
นับนี่นะกายกี่หลังเลยนี่สองหลังเลยเนาะ
สามแต่นี่จะสาม
นี่อันที่สาม
อันนี้อันที่สามแล้ว โอ้ติด โอเค
ขยับมาน้อยมันไม่เห็นเนาะอย่าใส่ตัวยาวนะมันไม่กินนะ
ตรงนี้ด้วยนะสองข้าง
โอเค